ดูอีกสักเรื่องครับหมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วครับครับ
การเมืองของของคุณยอดมีอะไรไหม ก็มีไปเรื่องของ ไป ไทยกัมพูชาก่อน
ครับ
ประเด็นไทยกัมพูชานี่ล่าสุดเลยนะครับ พนมเปญโพสต์เพิ่งลงช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
อืม
ผมก็นั่งดูพอดีเลย เป็นภาพฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเดี๋ยวทีมงานเราขึ้นหน่อยนะภาพช่วงท้ายที่ขึ้น พนมเปญโพสต์ลงรายงานอย่างนี้ครับว่ากระทรวงการต่างประเทศของ กัมพูชาเนี่ยประท้วงไทยนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าประท้วงสมชหรือประท้วงรัฐบาลหรือประท้วงกระทรวงการต่างประเทศ แต่บอกว่าประท้วงไทยหลังจากที่มีข่าวเมื่อสองวันก่อนหน้านี้นะครับ เลขาสมชครับ ท่านฉัตรชัยบางชวดเนี่ย ท่านให้สัมภาษณ์สื่อ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเตรียมดำเนินการทางกฎหมายนะครับ
ครับ
ในการที่จะฟ้องอาจจะเป็นประชาชนทั่วไป ที่อยู่ชายแดนนะครับ
อืม
ที่ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายจากการสู้รบที่เกิดขึ้นจากการสั่งการของผู้นำกัมพูชาเขานะครับหรืออาจจะเป็น หน่วยราชการที่ได้รับความเสียหาย ไปฟ้องศาลครับ ว่าสองคนนี้ มีส่วนที่ทำให้เกิดสถานการณ์
ครับ
ความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าไปฟ้องศาลศาลออกหมายจับนะครับ ถ้าเป็นศาลจังหวัดก็คงต้องไปฟ้องที่สุรินทร์เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดที่สุรินทร์นะครับ แล้วก็ออกหมายจับเนี่ยก็อาจจะต้องไปร้องกับอินเตอร์โพลคือตำรวจสากลให้ทำแบล็คลิสต์ ในเรื่องนี้ ไม่ใช่นี้เป็นภาพนายกเลยสองคนเลยนายกฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตภาพตอนท้ายเลยที่อยู่ในถังนะที่ส่งเข้าไป อันนี้จะเป็นภาพของของผู้บัญชาการกองเรืออินโดแปซิฟิกนะครับ มีภาพตอนท้ายที่ส่งเข้าไปซึ่งวันนี้ครับ ทางสื่อกัมพูชาเขาก็รายงานว่าการที่ทางเลขาสมชเนี่ยออกมา อ่าอันนี้ครับ Cambodia protest นะครับประท้วง คำร้องที่จะไปศาล complaint นะครับ against leadership ก็คือกว้างๆแต่ว่าเนื้อหาก็คือว่า สองคนนี้รู้สึกว่า อยู่ในฐานะที่อาจจะ ลำบากใจนะเพราะว่าถ้าศาลสุรินทร์รับนะครับศาลจังหวัดสุรินทร์รับเรื่อง
อืม ครับ
แล้วออกหมายจับนะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี่ มันอาจจะ บานปลายได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าไปอินเตอร์โพลนะครับแล้วมีการออกหมายจับ ก็จะเดินทางออกนอกประเทศนี่ก็อาจจะส่งผล อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ทางเลขาสมชออกมาพูดเรื่องนี้
ครับ
ใน ในสิ่งที่กัมพูชาประท้วงครับบอกว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่วันนี้ มันก็มีการลงนามในแถลงการร่วมหยุดยิง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ก็นำไปสู่การคลี่คลายความขัดแย้ง ลดความตึงเครียดนะครับแล้วก็นำไปสู่การปรองดองแต่ว่าการที่มีการ ทางฝั่งสมช จะมีการแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดทางกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประเด็นนำไปสู่การ เผชิญหน้าอันนี้ผมอ่านแล้วผมก็งงๆอยู่เหมือนกันแสดงว่าเขาก็กังวล กับสิ่งที่เลขาสมชนี่ออกมาพูดก่อนหน้านี้ครับเพราะเลขาสมชท่านบอกว่า ในเรื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยครับ แจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีเลย แล้วอินเตอร์โพลนะครับออกแบ็คลิสต์ตรงนี้ได้นะครับ
ครับซึ่งจะเดินทางไปต่างประเทศยากขึ้นใช่ไหมอินเตอร์
แล้วก็สามารถ ถ้าอินเตอร์โพลก็เอาด้วยนะครับ
ไอตัว ถ้าอินเตอร์โพลนะอ่านะฮะแล้วก็เห็นบอกว่ามีเรื่องของการจะดูเรื่องเส้นทางการเงิน
นะครับ ฟ้องแพ่ง อ่า
อ่าของทั้งสองคนนี้ในประเทศไทย
ใช่ครับก็
เราจะมีสิทธิ์ได้ดูด้วยใช่ไหมฮะ
ก็จะฟ้องแพ่งด้วย
ครับ
ถ้าศาลแพ่งเห็นว่าสามารถปรับในส่วนที่ทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับก็จะไปยึดทรัพย์ของบุคคลทั้งสองคนที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เอาทรัพย์ที่ว่าเนี่ยครับมาชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์
ทำเลย
เป็นสถานการณ์ที่ทาง
เราเชียร์เลย อ่า
กัมพูชาเอง
คอนโดกี่ที่ซอยนู้นซอยนี้เนี่ยพี่ปองรู้หมดเลยนะสามสี่แห่งนะของคนนั้นของคนนี้ยึดซะให้หมดนะฮะ ดีไหมฮะ
ใช่ครับ
ดีไหมฮะดีไหมฮะท่านผู้ชมฮะ <laughs> โอเคพี่เป๊ปซี่ต้องสรุปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบลงไลฟ์แล้วนะครับ
ฮะ
ครับเพราะว่ารายการต่อไปจะจะเป็นการขยับรายการกันฮะ
อ้าว
ครับ
รีบสรุป
สรุปเลยครับอ้าว
ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ครับ สรุปแล้วครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
น้องน้องสตาร์ทสตาร์ทรถรอแล้วครับ
<laughs> อีกประเด็นหนึ่งครับน่าสนใจ
อ่า
อาร์ บี ซี อ้าวเอาภาพขึ้นหน่อย
อ่าสุดท้ายนะฮะ
อาร์บีซี เนี่ยครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยครับเขาประชุมคณะ
ยังประชุมอยู่นะอ่า
เขาประชุมคณะกรรมการเลขานุการของ อาร์ บี ซี
อ๋อฝ่ายเตรียมงาน
อาร์ บี ซี ก็คือ Regional Border Committee นะครับคณะกรรมาธิการ ชายแดนภูมิภาคซึ่งก็จะเป็นแม่ทัพเป็นประธานนะครับ ในไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันจะมีทั้งทัพสอง ทัพหนึ่งที่หนองจานหนองยาแก้วนะครับแล้วก็ในส่วนของจันทบุรีตราด อันนี้เป็นภาพที่พนมเปญเขารายงานและภาพนี้นี่
ครับ
เป็นภาพที่สะท้อนบอกนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยมันเริ่มตึงๆเอามีภาษาอังกฤษก่อนเมื่อกี้นี้
เออเนี่ยเนี่ยเออ
มีภาษาอังกฤษก่อนอ่า
โอเคครับ
คำแรก fragile นี่ก็บอกว่าการหยุดยิงเนี่ยที่มันอ่อนไหวนะมันเปราะบางนะครับ
เปราะบางอ่าครับ
นะครับในเรื่องของไทยแดนไทยกัมพูชาเนี่ยแล้วก็การพูดคุยกันเนี่ย talk เนี่ยครับ end จบลงด้วย deadlock
อืม
deadlock ก็คือ หาข้อยุติร่วมกันไม่ได้
ครับ
รายละเอียดเรื่องนี้ก็คือครับในภาพนี้ไม่ใช่แม่ทัพนะครับเป็น เป็นเลขหัวหน้าเลขานุการของ อาร์ บี ซี เขามาเจอกันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วจะประชุมกันวันที่ยี่สิบเก้าคือวันนี้นะครับ
ครับ
แม่ทัพภาคหนึ่งก็จะไปทางนู้นก็แม่ทัพภูมิภาคห้าที่จะมาแต่วันนี้การประชุมไม่เกิดขึ้นครับ เพราะเมื่อวานนี้กับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยเขาตกลงกันไม่ได้ครับในรายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญของการประชุมเพราะว่าคณะเลขานุการเนี่ยต้องมาประชุมกันก่อนนะครับ ประชุมว่าหนึ่ง สอง สามเสนออะไรรับไม่รับนะครับ ถ้าตกลงกันไม่ได้เลยวันนี้ที่จะมีการประชุมแล้วให้ประธาน อาร์ บี ซี ก็คือแม่ทัพภาคหนึ่งไปลงนามก็ไม่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ไม่มีการประชุมครับ แล้วผมก็ตรวจสอบมาว่าเหตุผลที่ทำให้ตรวจสอบไม่ได้เนี่ยก็คือการที่ฝ่ายกัมพูชาครับ เขาตั้งเงื่อนไข แล้วก็ร้องขอว่าทหารไทย จะต้องถอนกำลังทหารที่ยึดดินแดนเขมรเนี่ยครับออกจาก ดินแดนของกัมพูชา ในขณะที่คณะเลขานุการของฝ่ายไทยก็บอกเฮ้ยไอ้ที่ยึดอยู่เนี่ยมันอยู่ในเขตไทยหมดนะ
อืม ครับ
มันจะไม่ให้ทหารไทยถอนได้อย่างไรนะครับ เขมรมันก็บอกว่าตลอดแนวชายแดนเนี่ยมันมีสิบสี่ location ครับ สิบสี่ จุดในสี่จังหวัดของเขมรนะครับที่ติดกับไทยนี่แหละครับ ที่ไทยนั้นไปละเมิดไปล้ำดินแดนโอ้โหประเด็นนี้ ผมว่ามันสะท้อนบอกถึง สถานการณ์ที่
อ่า
มันน่าอาจจะบานปลายได้ครับถ้ากัมพูชาเห็นว่า พื้นที่ที่ทหารไทยยึดของกัมพูชาแล้วเขาไม่ยอมนะครับแต่ว่ากัมพูชาเขาก็พูดมาตลอดคุณบุญยอด
ครับ
ว่าเขาจะแก้ปัญหาด้วยการเจรจา
อืม
พูดคุยการแก้ปัญหาสันติวิธีนะครับ
อืม
ถ้ายึดแนวทางสันติวิธี ก็ไม่น่ามีปัญหาบานปลายครับแต่ว่านี่คือในส่วนของ อาร์ บี ซี นะครับแล้วก็จบลงด้วยภาพนี้ครับมีภาพรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์นะครับเจอปลักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาแล้วก็เจอท่านศรีศักดิ์ พวงเกตแก้วครับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะครับมีการหารือกันเพราะว่าเขามีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศที่เมืองเซบูนะครับของฟิลิปปินส์เดี๋ยวขอภาพขึ้นหน่อยเนาะที่ทางอ่าอันนี้ครับอันนี้เป็นภาพที่ทางคุณวิเวียนนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์เนี่ยโพสต์เองเลย อันนี้เจอภาพปลักสุคนครับเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศขออีกภาพครับ อีกภาพนี้ก็เจอท่านศรีศักดิ์ครับ
ครับ
พวงเกตแก้วนะครับเพราะว่าตอนที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศที่มาเลเซียนะครับปลายปีที่แล้วเนี่ยซึ่งผมเดินทางไปด้วยนะครับ ทางรัฐมนตรีศรีศักดิ์ก็มีการ ขอพบกับรัฐมนตรีสิงคโปร์เพื่อสื่อสารให้เข้าใจถึงสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับ ในการพบกันล่าสุดที่ฟิลิปปินส์นะครับ ใน เฟซบุ๊ก ของวิเวียน ที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์นะครับเขียนไว้เหมือนกันทั้งสองทั้งสอง เฟซบุ๊ก ครับ บอกว่าหวังว่า ปัญหาพิพาทไทยกัมพูชาเนี่ย ทั้งสองฝั่งนะครับ จะยึดแนวทางในการ เจรจาพูดคุยใช้สันติวิธีในการแก้ไขปัญหาอันนี้ก็คือ ข้อความที่รัฐมนตรีสิงคโปร์ครับ
ครับ
ได้สื่อสารเพราะว่าการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศที่ฟิลิปปินส์ซึ่งตอนนี้ประธานอาเซียนเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นบองบองมาโกส
อืม
ลูกชายมาโกสนะครับ
ครับ
ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศเทเรซ่าเนี่ยก็มาทำ เป็นประธานในส่วนของการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเรื่องของอาเซียนนะครับก็ การพูดคุยเนี่ยมันจะยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับเพราะว่าจุดยืนรัฐบาลไทยชัดเจน จะเคลียร์กันเรื่องเขตแดนที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวหาว่าเราล้ำเนี่ยครับมันต้องเข้าช่องเดียวครับ เจ บี ซี ครับ Joint Boundary Commission
ครับ
ของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จะประชุมได้ ต่อเมื่อ หลังเลือกตั้งมีการแต่งจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับแล้วถ้ารัฐบาลนายกหนูเป็นนายกต่อ มั่นใจได้นะครับว่าสถานการณ์ชายแดนเนี่ยเราก็ยังยึดแนวทางที่ทำมาตลอดครับแต่ถ้า
ไม่เสียปราสาทตาควายอีกรอบนะ <laughs> นะฮะ